สวัสดีครับกับผมนายณัฐนนท์ ชาติทองนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการประกันคุณภาพนะครับ หัวข้อการประกันคุณภาพก็จะมีดังต่อไปนี้นะครับ หัวข้อนำเสนอนะครับ 1. บอกความหมายของการประกันคุณภาพนะครับ 2. บอกความหมายของการประกันคุณภาพการศึกษานะครับ 3. บอกชื่อหน่วยงาน พร้อมรายละเอียดของหน่วยงานที่ ให้การรับรอง การประกันคุณภาพการศึกษานะครับ 4. อธิบายเหตุผลที่ต้องมีการประกันคุณภาพการศึกษา 5. ยกตัวอย่างระบบ การประกันคุณภาพการศึกษา 6. ยกตัวอย่างรายงานการประเมินตัวเอง ตอบชานั่นเองนะครับ 7. เขียนแผนผังระบบการศึกษาของประเทศไทยนะครับ ต่อไปเราไปดูหัวข้อที่ 1 กันเลยนะครับ การบอกความหมายการประกันคุณภาพนะครับ บอกความหมายของการประกันคุณภาพ ความหมายก็คือนะครับ กิจกรรมต่างๆ ซึ่งได้รับการวางแผนและจัดระบบแล้วในกระบวนการบริหารคุณภาพที่ช่วยสร้างความมั่นใจว่าจะได้คุณภาพตามที่กำหนดไว้นะครับ ต่อไปเราไปดูหัวข้อที่ 2 กันเลยนะครับ หัวข้อที่ 2 นะครับ ความหมายของการประกันคุณภาพการศึกษานะครับ ความหมายของการประกันคุณภาพการศึกษาก็คือ การทำกิจกรรมหรือการปฏิบัติภารกิจหลักอย่างเป็นระบบ ตามแบบแผนที่กำหนดไว้ โดยมีการวางแผนควบคุมคุณภาพนะครับ การตรวจสอบคุณภาพและการประเมินคุณภาพนะครับ จนทำให้เกิดความมั่นใจในคุณภาพ และมาตรฐานของดัชนีวัดระบบและกระบวนการผลิต ผลผลิตและผลลัพธ์ของการจัดการศึกษานะครับ ต่อมานะครับจะเป็นหน่วยงานพร้อมรายละเอียดของหน่วยงานที่ให้การรับรองการประกันคุณภาพการศึกษา หน่วยงานที่รับรองนะครับก็จะเป็นหน่วยงานสมศนะครับ ย่อมาจากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษานะครับ เป็นหน่วยงานที่ทำหน้าที่ ประเมินคุณภาพภายนอก ของสถานศึกษาทุกแห่งของประเทศไทย ทั้งใน ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานด้านการอาชีวศึกษา และระดับอุดมศึกษา อธิบายเหตุผลที่ต้องมีการประกันคุณภาพการศึกษานะครับ 1. ทำให้ประชาชนได้รับข้อมูลคุณภาพ การศึกษาที่เชื่อถือได้ เกิดความเชื่อมั่นและสามารถตัดสินใจเลือกใช้บริการที่มีคุณภาพมาตรฐานนะครับ 2. ป้องกันการจัดการศึกษาที่ไม่มีคุณภาพ ซึ่งจะเป็นการคุ้มครองผู้บริโภค และเกิด ความเสมอภาคในโอกาสที่จะได้รับ การบริการการศึกษาที่มีคุณภาพอย่างทั่วถึงนะครับ 3. ทำให้ ผู้รับผิดชอบในการจัดการศึกษา มุ่งบริหารจัดการศึกษาสู่คุณภาพและมาตรฐาน อย่างจริงจังนะครับ ซึ่งมีผลให้การศึกษามีพลังที่จะพัฒนาประชากร ให้มีคุณภาพอย่างเป็นรูปธรรมและต่อเนื่อง ต่อมานะครับ ระบบ กันคุณภาพการศึกษา ระบบประกันคุณภาพภายในนะครับ หลังจากสถานศึกษามีการดำเนินการประเมินคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาภายในสถานศึกษาและนำผลการประเมินคุณภาพภายในมาเป็น ฐานในการวางแผนพัฒนาเป้าหมาย และปรับเปลี่ยนแนวทางการวางแผนดำเนินการ พัฒนาคุณภาพให้สูงขึ้นอย่างต่อเนื่องตามลำดับ โดยคำนึงถึงหลักการและกระบวนการสำคัญดังต่อไปนี้นะครับ 1. หลักการมีส่วนร่วมโดยทุกคนในสถานศึกษาร่วมแรงร่วมใจปรับปรุงคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา 2. หลักการร่วมรับผิดชอบในผล จัดการศึกษาตรวจสอบได้ สามารถอธิบายคุณภาพต่อสาธารณชนได้นะครับ 3. หลักการประกันคุณภาพเป็นหน้าที่ของ ทุกคนในสถานศึกษา เช่น ผู้บริหาร ครู อาจารย์ บุคลากร สายสนับสนุนใน สถานศึกษานั่น ในขออภัยนะครับ ฝ่ายสนับสนุนในสถานศึกษานั้น ต้องรับผิดชอบ และดำเนินการทุกขั้นตอนของการดำเนินงาน ประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาร่วมกัน โดยอาศัยกระบวนการพัฒนาคุณภาพ ด้วยวงจรแบบ PDCA ครับ ตัวอย่างประเมินตัวเองนะครับ ก็จะเป็นชานะครับ ตามลำดับขั้นตอนนะครับ จะเป็น ลำดับที่1นะครับ สมัครสมาชิกนะครับ หรือ ตัวแทนโรงเรียนนั่นเองนะครับ 2นะครับ สร้างรายงาน เจ้าหน้าที่โรงเรียนนะครับ รับรอง ก็คือ3นะครับ รับรอง ผู้อำนวยการโรงเรียน 4 ตรวจสอบ หน่วยงาน ต้นสังกัดนะครับ 5 สมบูรณ์นะครับ รายงานเสร็จสมบูรณ์นั่นเองนะครับ แผนผังระบบการศึกษาของไทยนะครับ การศึกษาขั้นพื้นฐานประถมศึกษาระยะเวลา 6 ปี ขึ้นประถม ศึกษา 1 ถึง 6 มัธยมศึกษาตอนต้นระยะเวลา 3 ปี ขึ้นมัธยม ศึกษา ตอนต้น 1 ถึง 3 การศึกษามัธยมศึกษา มัธยมศึกษาตอนปลาย ระยะเวลา 3 ปี ขึ้นมัธยมศึกษาตอนปลาย 4 ถึง 6 นะครับ การศึกษาที่ระดับอุดมศึกษาหรือการศึกษาเชิงวิชาชีพ การศึกษาที่ระดับอุดมศึกษาเป็นการศึกษาในระดับมหาวิทยาลัย โดยมีหลักสูตรที่เน้นการเรียนรู้ทางวิชาการในระดับสูง ซึ่งสามารถ เลือก เรียนตามสาขาที่ต้องการได้นั่นเองนะครับ ก็คือเราอยากเรียนสาขาไหนเราก็สามารถ เลือกโรงเรียนตามสาขาที่ตัวเองต้องการนั่นเองนะครับ แผนผังระบบการศึกษาของ ประเทศไทยนะครับ ก็จะเป็นตามรูปนี้เลยนะครับ กระทรวงศึกษาธิการนะครับ เป็น หน่วยงานหลักที่ใหญ่ที่สุดนะครับ แผนผังระบบการศึกษาของประเทศไทยนะครับ การศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ ประถมศึกษาระยะ 6 ปี แล้วก็ มัธยมศึกษาตอนต้นระยะ 3 ปี ก็จะเป็นผู้บริหารนะครับ ก็จะเป็นว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดานะครับ เลขาธิการคณะ กรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ หรือสพฐ.นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นการศึกษามัธยมศึกษานะครับ มัธยมศึกษาตอนปลายระยะเวลา 3 ปีนะครับ แล้วก็ อาชีวศึกษานะครับ จากปวช 1 ถึง 3 นะครับ ระยะเวลา 3 ปีนะครับ ผู้บริหารการศึกษามัธยมศึกษานะครับ ว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดาสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือสพฐ.นะครับ ส่วนอีกคนนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับ หน่วยงานกรมอาชีวะนะครับ ก็จะเป็นผู้บริหารนายยศพลเวนุโกเทศนะครับ เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาอาชีวศึกษานะครับ สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาสอศ.นะครับ ต่อไปก็จะเป็นการศึกษาที่ระดับอุดมศึกษาหรือการศึกษาเชิงวิชาชีพนะครับ ก็ เป็นการศึกษาที่ระดับอุดมศึกษาเป็นการศึกษาในระดับมหาวิทยาลัยนั่นเองนะครับ ซึ่งสามารถเลือกเรียนตามสาขาที่ต้องการได้นะครับ ผู้บริหารท่านสุภมาศอินศรภักดี สำนักงานปลัดกระทรวง การอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะครับ หรืออวนั่นเองนะครับ ตัวย่อ ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ เกี่ยวกับความรู้เบื้องต้นนะครับ ของการประกันคุณภาพนะครับ ผมก็ขอขอบคุณเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ